มีธรรมเป็นแม่ มีแม่เป็นธรรม โลกที่เคยตกต่ำจึงกลายเป็นโลกสวยงาม เออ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 
สังคมทุกวันนี้ผมเห็นมากๆเลยว่า เราไม่มีความตันความกตัญญูกตเวทิตา ต่อต่อโลกต่อสิ่งแวดล้อมต่อต่ออะไรทุกๆอย่างเลยครับโลกมันถึงร้อนขึ้นทุกวัน ถ้าเกิดเราจะต้องเป็นคนแบบนั้นเนี่ย เราเราจะเป็นทำไมครับเราไม่เราไม่รู้ว่าเราจะเป็นอย่างนั้นทำไม เราก็จำเป็นต้องต้องอยู่อีกฝั่งหนึ่งแต่ว่าเนื่องจากว่า คนส่วนใหญ่เทกันไปแบบนั้นแล้วตาชั่งมันก็เอียงมันก็ล้มเนี่ย มันก็จำเป็นที่ต้องล้มแต่เราจะไม่ได้เป็นคนที่จะทำสิ่งนั้นให้ล้มให้ล้มลง
ค่ะ ที่บอกว่าเทไปอีกข้างหนึ่งเอียงกันไปอีกข้างหนึ่งนั่นคือเอียงไปทางทุนนิยม เอียงไปทางระบบอุตสาหกรรม
ใช่ครับ
เอียงไปทางการแข่งขัน ชิงดีชิงเด่นแข่งแย่งอะไรต่างๆมากมาย ที่อีกข้างหนึ่งที่ที่คุณดินป่าค้นพบก็คือธรรมะถูกไหมคะ
ใช่ครับ
ท่านพุทธทาสภิกขุเนี่ยให้อะไรหรือว่าไปค้นพบอะไรจากคำสอนของท่านคะ
โอ้โหเยอะมากเลยครับ แต่อันหนึ่งที่ผมจับได้อย่างสำคัญเลยเนี่ย เมืองไทยจะบอกว่าเป็นเป็น Land of Smile จะชอบไหว้ แต่ท่านพุทธทาสเนี่ยสอนให้ผมเห็นอีกอีกด้านหนึ่งเลยว่า ถ้าคุณเข้าใจธรรมะ ที่เป็นหน้าที่เนี่ย คุณจะไหว้ตัวเองได้
อืม
แล้วการที่เราไหว้ตัวเองได้เนี่ยมันโอ้โหมันมันสุดยอดมากเลยอะ เรารู้แต่จะไหว้คนอื่นรู้แต่จะนับถือคนอื่นแต่เราเคยนับถือตัวเองไหมเรามีสิ่งไหนที่จะทำให้ตัวเราเนี่ยได้นับถือตัวเอง สมมติถ้าเราทำสิ่งไม่ดีเนี่ย โอเคเราอยู่กันหลายคนเราทำสิ่งไม่ดี เรากลับบ้าน เราก็จะนอนกับมัน ก็นอนกับมันนอนด้วยกันเราก็กินข้าวกับมันเราก็ไปอาบน้ำกับมันแต่คนอื่นคนอื่นเขาไปแล้วไงฮะเพราะฉะนั้นเพราะนั้นเราจำเป็นถึงต้องทำที่สิ่งดีเพื่อเวลาที่เรารู้สึกว่า วันหนึ่งเกิดเรา ตกอยู่ในภาวะย่ำแย่หรือใกล้ตายเนี่ย เราจะรู้สึกได้ในตัวเราว่า เราได้ทำสิ่งที่ดีมามากพอสมควรที่จะยกมือไหว้ตัวเองได้ ท่านสอนเรื่องแบบนี้ครับสอนให้กลับมาตรงนี้แหละ
อืม
นี่แหละคือธรรมะ
ค่ะ
ท่านไม่ได้สอนบอกว่าจะต้อง ไปอะไรในโบสถ์ในวิหารในอะไรแบบนั้นถึงจะเป็นถึงจะเป็นธรรมะแบบนั้น
ค่ะ
ท่านพูดถึงขนาดที่ว่าพระพุทธรูปบังพระพุทธเจ้า คนเอาแต่กราบไหว้พระพุทธรูปโดยไม่คิดว่าพระพุทธเจ้าเนี่ย ท่านสอนอะไร
อืม
เนี่ยครับ
ค่ะ
ได้เยอะแยะมากครับ
ค่ะ ทีนี้คำสอนของท่านพุทธทาสเนี่ยมีคุณสมบัติอย่างไรถึงได้เก็บเกี่ยวมาร้อยเรียงเป็นบทเพลงได้อะคะ
มีความเป็น อาร์ต เป็นความเป็นศิลปินมีความศิลปะ สูงมากเพราะว่า ท่านพุทธทาสเนี่ยเป็นทาสของพระพุทธเจ้า ท่านบอกว่าพระพุทธเจ้าบอกว่าพระสงฆ์เนี่ย ที่สำเร็จแล้วให้ไปเผยแผ่ธรรม ให้มีความงามทั้งเบื้องต้นเบื้องกลางและเบื้องปลายนั่นหมายความว่าต้องใช้ศิลปะพระพุทธเจ้าก็เป็น เป็นศิลปินศิลปินใหญ่มากๆเพราะฉะนั้นท่านพุทธทาสจะเผยแผ่ท่านก็ใช้ศิลปะใช้ภาพเขียน ใช้ภาพถ่ายใช้การปั้นใช้การเทศอย่างที่มีโวหารใช้บทกวีเพราะฉะนั้นเนี่ย ท่านพุทธทาสเนี่ยเป็นศิลปิน คนหนึ่งทีเดียว
ค่ะ
แล้วก็
ถึงได้สร้างสรรค์สิ่งที่เรียกว่าเป็นมหรสพทางจิตวิญญาณขึ้นเป็นปัจจัยที่ห้าที่มนุษย์ควรจะมี
ใช่ครับเพราะว่าเรามีแค่ปัจจัยสี่ซึ่งเป็นฝ่ายร่างกาย
ค่ะ
แต่ท่านบอกว่าต้องมีความบันเทิงทุกคนต้องมีความบันเทิง
ค่ะ
แต่ว่าไม่ใช่บันเทิงแบบไร้สติ
คือธรรมะบันเทิงนั่นเอง
ใช่ครับ
ก็เลยเป็นที่มาของวงดนตรี จีวัน แบนด์ เนี่ยจริงๆก็เล่นเพลงมาหลากหลายแต่งเพลงมาก็เยอะ คือเริ่มตั้งแต่อนุรักษ์ธรรมชาติเรียกร้องประชาธิปไตย คือผ่านมาแล้วไม่รู้กี่ยุคกี่สมัยในกระแสสังคม ท้ายที่สุดแล้วก็ต้องมาหาคำตอบชีวิตว่าดนตรีกับธรรมะมันไปด้วยกันได้
ใช่ครับ
และเป็นคำตอบของชีวิตเป็นคำตอบของสังคมด้วย ทำไมถึงกล้าบอกว่า บทเพลงธรรมะเป็นทางรอดของสังคมคะ
ผมอายุสี่สิบห้าแล้วเนาะก็ก็เห็นอะไรมาเยอะแล้วก็ คิดว่าไม่มีอะไรยิ่งกว่านี้ละ เรียกว่ากล้ากล้าที่จะยืนยันว่าไม่มีอะไรมากมากกว่านี้แล้วไม่มีเพลงไหนที่จะประเสริฐกว่าเพลงธรรมะ
ค่ะ
ธรรมรสเนี่ยชนะรสทั้งปวง คือท่าน ถ้าเธอท่านได้ฟังเพลงธรรมะเนี่ย ท่านอาจจะถึงกับวิมุตติรสก็ได้หมายถึงว่าอาจจะบรรลุธรรมก็ได้
อืม
ในสมัยพุทธกาลก็มีคนฟังเพลงและบรรลุธรรมมาแล้ว
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเพลงเนี่ยเป็นสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์มากแล้วก็สูงส่งมากแต่ทุกวันนี้ เรานำเพลงหรือนำศิลปะเนี่ยมาปู้ยี่ปู้ยำพูดง่ายๆว่านำเพลงเนี่ยมามาทำในเรื่องของเป็นเรื่องราวของ
เรื่องรักๆใคร่ๆไปกระตุ้นเรื่องกิเลสมากกว่าซะด้วยซ้ำ
เรื่องราวคล้ายๆ เรื่องกิเลสมากไม่ได้ทำให้คนใจสูงขึ้นเลย
ค่ะ ค่ะ
ท่านพุทธทาสถึงขนาดกล่าวว่าวิทยุเต็มไปด้วยเพลงโลเล
ค่ะ อืม
และจิตสามมากเกินไป
ค่ะ ค่ะ
เด็กๆของเรามีความอ่อนแอและฝ่ายต่ำ
ค่ะ
อย่างเงี้ยครับ
ค่ะนี่ก็เลยเป็นที่มาที่ที่นอกจากจะเอาคำสอนมาแต่งเป็นบทเพลงดีๆสอนธรรมะเข้าไปอย่างที่อย่างที่ให้ให้เด็กวัยรุ่นคนรุ่นใหม่ค่อยๆซึมซับแล้วเนี่ยกะจะทำเป็นซีดีแจกโรงเรียนซะเลยใช่ไหมคุณอันนี้คุณนภาช่วยเล่าให้ฟังหน่อยค่ะโครงการที่มาซึ่งซึ่งจะสานต่อมาจากบทเพลงเหล่านี้ค่ะ
ท่านท่านพูดประมาณนี้ ครับ
ค่ะ จริงๆเราก็มีความรู้สึกว่าเออมันออกมาแล้วเนี่ยทำยังไงที่จะเผยแผ่มันออกไปได้ แล้วก็ คอนเซปต์ต้นๆของเราเลยก็คือเรื่องของการนำเพลงธรรมะสู่เยาวชนสู่สังคมนะคะ วิธีหนึ่งก็คือว่าเออน่าจะไปที่ตามโรงเรียน แล้วก็เราก็เสนอโครงการนี้กับทางอุทยานการเรียนรู้แล้วก็ญาติธรรมต่างๆเขาก็สนใจ
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยก็คือว่าพอมันเสร็จสมบูรณ์แล้วเนี่ย เราก็ทำคอนเสิร์ตเพื่อเผยแผ่เสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะมีมีกิจกรรมที่ว่าก็คือกิจกรรมนำเพลงธรรมะสู่เยาวชน ก็อาจจะไปเจอเราเล่นตามโรงเรียนก็ได้ค่ะพร้อมกับแพ็กเกจซีดีที่มีซีดีสามแผ่นนะคะ
ค่ะ
ที่เป็นบทกวีท่านอาจารย์พุทธทาสแล้วก็มีทำนองนะคะดนตรีโดยพี่จีวัน ชุดที่สองเนี่ยก็จะเป็นบทกวีของลูกศิษย์ลูกหาท่าน อย่างเช่นอาจารย์นวรัตน์นะคะคุณหญิงจำนงศรีอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่แต่งให้กับท่านพุทธทาสแล้วเราก็มามาใส่ดนตรี แล้วก็ชุดที่สามเนี่ยก็จะเป็นเพลงที่มาจากข้อเขียนของท่านประโยคนึง อย่างเช่นว่าเพลงธรรมมาตา ก็คือมาจากประโยคที่ว่าไม่มีแม่ไม่มีสนโมกอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ประมาณนั้น ทีนี้เนี่ยก็จะออกไป ก็จะมีประวัติมีอะไรต่างๆ ที่มาที่ไป เด็กๆเราก็จะได้เรียนรู้ค่ะ นี่คือหลักคิด
อื
ที่เราเราพูดถึงเนี่ยเรากำลังทำเรื่องของหลักคิด
ม
และเราก็จะให้เขาได้เรียนรู้สิ่งนี้ ถึงเด็กไม่ฟังครูก็ต้องฟังเนอะ
เนี่ยก็อยากจะถามแทนเด็กๆเพราะเด็กๆดูรายการอยู่บอกอะไรเนี่ยจะเอาเพลงธรรมะมาเปิดให้ฟังเหรอ
ค่ะ
มันจะจะเชยไหมจะโบราณจะน่าเบื่อไหม
ค่ะ
หัวใจของการแต่งเพลงธรรมะให้เด็กฟังเนี่ยทำยังไงคะ
แต่งเพลงธรรมะให้เด็กฟัง ผมคิดว่าเด็กเนี่ย ในความรู้สึกของผมนะครับ เด็กเนี่ยคือผู้ใหญ่ตัวเล็ก
ค่ะ
คือคือเขาเขาเขาไม่ได้เพลงที่ผมผมก็ผมในความคิดผมนะอาจจะฟังดูแปลกนิดนึงผมว่าเพลงเด็กที่ทุกวันนี้ที่ฟังกันนะทำให้เด็กปัญญาอ่อน
อืม
ผมผมผมไม่เชื่อว่าเด็กเขาจะตึงตึงตึงแบบนั้นหรอก
หนูน้อยช้างน้อยอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
ครับ คือคือโดยส่วนตัวผมไม่เชื่อแบบนั้นเพราะว่า มีบทเพลงบทหนึ่งที่ผมคิดว่าเป็นเพลงกล่อมกล่อมเด็กรอบอ่าวบ้านดอน นะครับที่ที่ที่อำเภอไชยาสุราษฎร์เนี่ยครับ
ที่ท่านพุทธทาส
ผมคิดว่าเป็นเพลงกล่อมเด็กและเป็นเพลงที่ดีที่สุดในโลก มะพร้าวนาลิเกนะครับ
อืม
ปู่ย่าตายายเราเนี่ยกล่อมเด็กเนี่ยจนไปถึงนิพพานเลย
ค่ะ
จะมีบทเพลงไหนที่ลึกซึ้งขนาดนี้
อืมอืม
นั่นหมายความว่า บ้านเมืองเราเนี่ยรอดปลอดภัยเนี่ยเพราะว่าเรามีเด็ก ที่รู้เรื่องนิพพานตั้งแต่เล็กเลย
ค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เพลงอย่างที่เราฟังทุกวันให้เด็กแบบนี้ครับ
ค่ะ
ผมผมเชื่อแบบนั้นแล้วมันมีเค้าโครงที่ที่มันมีมาเป็นหลายร้อยปีแล้วด้วย
ค่ะ เพราะฉะนั้นจุดยืนของ จีวัน แบนด์ จุดยืนของคุณดินป่าของคุณนภา แล้วก็เพื่อนพ้องที่เรียกว่าเป็นเป็นกัลยาณมิตรเนี่ยนะคะ
ค่ะ
จะเดินยังไงต่อไป จะผลักดันบทเพลงธรรมะแบบนี้ให้ใหญ่โตขึ้นเรื่อยๆ หรือว่าจะมีแผนอะไรอีกคะ
แผนของเราง่ายๆครับก็คือ ทำ ใช้คำเดียวทำ ทำไปตามสภาวะ
ไม่หยุด ค่ะ
คือจะไม่ไม่ไม่คิดไปหวังผลว่า คนจะต้องเข้าใจ แต่เราเข้าใจไหมที่เราทำ
โอ้โห นี่ นี่ภาษาธรรมะนะท่านผู้ชม เพราะคำว่าธรรมเนี่ยมันพ้องเสียงว่าจะเป็นธรรมแบบธรรมะ
อืม ครับ
หรือว่าจะเป็นธรรมแบบลงมือทำ
อืม
เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นจิตวิญญาณงานที่ทำอยู่ทุกวันนี้ก็คือเพื่อรับใช้พระพุทธศาสนา แต่ว่าในรูปของกวีในรูปของศิลปะในรูปของบทเพลง ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะทั้ง